จงเข้าใจจงวิเคราะห์แยกแยะด้วยนะ จากการถูกบีบบังคับให้ไปเป็นทหาร เงินเดือนก็บ่ได้หลายเลยเนาะ ได้นิดหน่อยเล็กน้อย ขนาด เรียกว่าเป็นฮีโร่ของเขาเขาก็ได้เท่าไหร่ หกบาทเจ็ดบาท มีอันพ่อใหญ่สมสุขอายุเจ็ดสิบสองปีแล้วทหารถือปีกล้วยได้แปดสิบแปดบาท อืม ฮีโร่แปดสิบแปดบาท บ้านเรายังเด็กให้เด็กน้อยยังบ่เอาเลย เออเห็นบ่ล่ะ เห็นทางด้าน อันสาวคนหนึ่งบอ
แล้วมื้อนมาลงอีกบ่เนี่ย
ที่แต่งตัวทหารมาเดิน
มาตัว
เชิบเชิบเชิบนั่นน่ะ
ตามมึงเลย
มาแจกเสื้อให้เขา
ให้เก่านี่บ่
ให้เก่าจนมันแล้วแหม
ทำ
กล้าไปเอาใส่
เออสนุก
คือพูดเด้
แจกหลาย
ให้พุ่นบ่
แจก
สาวหนทางเด้ ถ้าหนทางก็ว่าแล้วอีกสองมัดเด้
คือมามีกึ่งกันเนี่ยหนู
ฮะ
หนทางก็ว่าแล้วเด้มัดสองมัดนี่แหละ
บาทเป็นข่าว
แล้วว่ากามยาวก็เลยมาดำนี่ก่อน
ตอนแรกโซเชียลก็เขาทหารหญิงต้น